กรรมเล่าเรื่องสวัสดีค่ะ ฝากผู้ฟังกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดติดตาม หากผู้ฟังชอบเรื่องเล่าลี้ลับแฝงข้อคิดคติธรรม คนละไลค์ คนละแชร์ เมื่อใดก็ตามที่กดติดตามก็จะเห็นเรื่องที่อัปเดตในช่องก่อนใครเลย ขอบพระคุณค่ะ อี พี ที่ สามสิบแปด ให้ชื่อเรื่องว่าหวงของ เป็นเรื่องเล่าของชายหนุ่มคนหนึ่งค่ะ ที่รู้จักกับพี่มะนาว ให้นามสมมุติของชายหนุ่มคนนี้ว่าวิน เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อกลางปี สองห้าหกหนึ่ง และด้วยความที่เหตุการณ์นี้ค่ะ มันค่อนข้างจะนานมาก คือถ้านับจากตอนที่เล่าในช่องณวันนี้เนี่ย ในปี สองห้าหกห้า ปลายปี ก็รวมเสร็จสรรพแล้วก็ประมาณ สี่ ปีแล้วล่ะ ก็เลยทำให้จำเรื่องราวที่เป็นเรื่องจริงได้บางส่วน แต่บางส่วนเนี่ยก็ได้เพิ่มนิทานเสริมเข้าไป เพื่อให้สมเหตุสมผลของเรื่องราว ต้องขออภัยเจ้าของเรื่องทั้งผีและคน รวมถึงคนที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้ และอย่างไรก็ตามค่ะ จุดประสงค์สุดท้ายของเรื่อง ก็ไม่ได้เปลี่ยนจากเคล้าโครงเรื่องจริง เหตุเพราะอยู่มาวันหนึ่งค่ะ วินเขาก็เอาสร้อยคอโบราณเส้นหนึ่งค่ะ มาฝากพี่มะนาวไว้ก่อน เพราะว่าวินเนี่ยกลัวอาถรรพ์ของสร้อยเส้นนี้ เนื่องจากรู้จักพี่มะนาวอยู่ก่อนแล้ว และรู้ว่าพี่มะนาวมีองค์ วินก็เชื่อว่าถ้าสร้อยอยู่กับพี่มะนาวคงไม่เป็นไรหรอกมั้ง พี่มะนาวก็รับสร้อยเอาไว้ก่อน แล้วก็ถ่ายรูปสร้อยมาให้เราดูค่ะ ลักษณะสร้อยจะมีพลอยหลากสี เป็นเส้นสั้นก็มียาวก็มีระยงระยางค่ะ ลักษณะสร้อยก็คือน่าจะเป็นสร้อยที่ร้อยขึ้นมาด้วยเชือก แล้วก็มีลูกปัดหลากสีรวมถึงมีพลอยหลากสี มีทั้งสีใสแล้วก็สีขุ่น เท่าที่ลอง search Google ดูอะค่ะ สร้อยอันนี้มันจะเป็นลักษณะสร้อยที่อยู่ในยุคของธาราวดี ช่วงที่วินถือครองสร้อยเส้นนี้อยู่ค่ะ วินเห็นผู้หญิงที่เป็นเจ้าของสร้อย แต่งกายด้วยชุดโบราณยุคธาราวดี ใส่สร้อยคอเส้นที่ตนเอาไปฝากพี่มะนาวไว้นั่นแหละค่ะ ซึ่งสร้อยคอเส้นนี้ก็ถือว่าเป็นเครื่องประดับชิ้นหนึ่งของผู้หญิงตนนี้ ซึ่งมาปรากฏกายให้วินเห็นแล้วก็พูดกับวินว่า เอาของข้าคืนมาเดี๋ยวนี้ ตอนแรกวินก็คิดว่าตัวเองฝันไป หรือว่าดูหนังก่อนนอนมากเกินไปก็เลยเก็บไปคิดมโนเอง ก็ไม่ได้ไปจัดการอะไรใดๆ หรือหาสาเหตุว่าทำไมผู้หญิงดังกล่าวจึงมาปรากฏตัวให้เห็น เพราะวินทำงานเกี่ยวกับวัตถุโบราณ ก่อนหน้านี้ก็เคยเห็นสิ่งลี้ลับทำนองนี้ แต่ก็เป็นของที่เก็บในพิพิธภัณฑ์ ที่เอามาซ่อมให้สมบูรณ์ก่อนตั้งโชว์ในตู้ของพิพิธภัณฑ์นั้น แต่เหตุการณ์ที่เห็นผู้หญิงตนนี้ ก็ถี่ขึ้นเรื่อยๆ จากคืนแรกมาแบบสวยงาม วันต่อมาตาผู้หญิงเริ่มช้ำ จนล่าสุด ก็อ้าปากกว้างให้เห็น ไม่มีฟัน เหมือนมีเลือดหยดออกมาจากปาก และพูดประโยคเดิมๆก็คือเอาของข้าคืนมา ไม่ใช่สมบัติส่วนตัวของผู้ใดเจ้าคนโลภ จนมีเหตุการณ์ที่เจอเงาขวางหน้ารถที่ขับขณะเดินทางกลับบ้าน จนเกิดอุบัติเหตุแขนหัก วินก็เริ่มพยายามค้นหาสาเหตุว่าผู้หญิงคนนี้มาทวงอะไร ก็นึกถึงว่าตัวเองไปทำอะไรบ้าง ในช่วงก่อนหน้านี้ที่ผ่านมา แล้วก็นึกขึ้นได้ว่าสร้อยที่เพิ่งได้มาจากคนรู้จักคนหนึ่ง น่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดเหตุการณ์นี้ เพราะก่อนหน้าที่จะได้สร้อยมา วินก็ใช้ชีวิตปกติไม่ได้เห็นผีแบบนี้ ก่อนหน้าที่วินจะเอาสร้อยไปฝากพี่มะนาวค่ะ วินก็ได้ไปสอบถามแหล่งที่มาจากคนที่ส่งต่อมาให้วิน ซึ่งคนก่อนหน้านี้เราให้ชื่อสมมุติว่าหนึ่ง หนึ่งให้คำตอบกับวินว่าได้มาจากห้องน้าน่ะ ซึ่งน้าเสียชีวิตไปแล้วจากอุบัติเหตุรถชน วินก็ได้สอบถามหนึ่งว่า แล้วพอรู้จักคนที่ให้น้ามาไหม หนึ่งตอบว่ามีสิ โดยบอกชื่อให้วิน ซึ่งคนที่เอ่ยชื่อนั้น วินก็ได้เบอร์โทรศัพท์มา แล้วก็ตามไปถามเรื่องราวของสร้อย เราให้นามสมมุติคนนี้ว่าสอง อ่า สองก็บอกว่าเป็นสมบัติเก่าจากอาน่ะ อานอนหลับและเสียชีวิตไปแล้ว วินก็ได้ถามสองว่าแล้วคนก่อนหน้าที่อาของสองได้มาล่ะ รู้จักไหม สองให้คำตอบว่าไม่ต้องไปถามหรอก เพราะอาเคยเล่าให้สองฟังว่าคนให้เสียชีวิตไปแล้ว ซึ่งการเสียชีวิตทั้งสามคนที่เคยถือครองสร้อยเส้นนี้คือไล่เลี่ยกันในระหว่าง หนึ่งถึงสอง เดือนเท่านั้น เมื่อได้คำตอบจากคนที่ถือครองสร้อยเส้นนี้ก่อนหน้าค่ะ วินจึงตัดสินใจไปหาพี่มะนาวและฝากสร้อยไว้กับพี่มะนาวนั่นเอง พร้อมถามพี่มะนาวว่า พี่มะนาวพอจะคุมสร้อยเส้นนี้ได้ใช่ไหม เพราะถ้าผมถือต่อไปอ่ะผมคงได้ตายแน่ๆ พี่มะนาวก็รับไว้แล้วก็บอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวดูแลให้ก่อน จากนั้นวินก็เลยลาพี่มะนาวกลับบ้าน ส่วนพี่มะนาวก็ได้โทรมาเล่าเรื่องราวให้เราฟังตามที่วินเล่าให้พี่มะนาวฟังข้างต้นนั่นเอง ขณะที่พี่มะนาวเล่าอะค่ะ เราก็เห็นผู้หญิงคนหนึ่งแต่งกายด้วยชุดโบราณสมัยทวารวดี หน้าตาบูดบึ้งในจิต หญิงผู้นี้พูดว่า เอาของมาคืนข้า บอกนางด้วย ก็คือให้เราอะบอกพี่มะนาวว่า ให้เอาของไปคืนนาง เช่นเดียวกับที่นางบอกกับวิน เราก็เลยบอกพี่มะนาวว่าเราได้ยินแบบนี้นะ พี่มะนาวบอกว่า เชื่อไหมแก เนี่ย ให้ลูกศิษย์ที่มีตาที่สามอีกคนดูอะ เขาไม่ยอมคุยด้วยเลยนะ แต่มาคุยกับเองซะงั้น เราก็เลยบอกว่า เห็นภาพผู้หญิงคนนี้น่ะ ยุคนั้นเหมือนเกิดสงครามกลางเมือง ก็เลยเอาสมบัติลงหีบ และให้ข้าทาสบริวารเอาไปฝัง ใจห่วงสมบัติที่ฝัง คิดว่าเมื่อใดสิ้นสุดสงครามก็จะขุดมาทำบุญ หรือยกให้เป็นสมบัติของแผ่นดิน ที่ผ่านมาหากมีคนโลภได้ไปและถือครองส่วนตัว ก็จะปรากฏกายให้เห็น และทวงของ หากคนถือครองเห็นแล้วไม่ทำอะไร ก็จะมีเหตุให้เสียชีวิต นางเจ้าของสร้อยผู้นี้ชื่ออะไรเราจำไม่ได้แล้วล่ะ รู้แต่นางพูดว่าผู้ใดโลภอยากได้ของข้า มันผู้นั้นสมควรแก่ความตาย พี่คุยกับนางว่า ถ้าเอาสร้อยไปไว้ในพิพิธภัณฑ์หรือเอาใส่ในองค์พระ ที่เขาสร้างใหม่ เธอยินดีหรือไม่ พี่มะนาวบอกว่า แกเป็นคนยึดสัจวาจาเป็นที่ตั้ง เมื่อรับปากใครแล้วก็จะทำตามนั้น เมื่อนางผู้เป็นเจ้าของสร้อยได้ยินอย่างนั้น จากหน้าตาที่บูดบึ้งนางก็เปลี่ยนเป็นยิ้มตอบรับ แล้วรีบพูดขึ้นมาว่า ได้สิยินดี ถ้าได้ไปอยู่ในพิพิธภัณฑ์ หรือได้ไปอยู่ในองค์พระที่หล่อใหม่ นั่นคือที่สุดของความปรารถนาแล้ว แต่เราเองเนี่ยค่ะ ก็ได้บอกนางผู้เป็นเจ้าของสร้อยไปว่า เธอต้องเข้าใจอยู่อย่างนะ บุญส่วนบุญ บาปส่วนบาป กรรมที่เธอตามเอาชีวิตคนที่ถือครองสร้อย ที่ทำให้เขาเสียชีวิตนั้น เธอเองก็จะหนีกรรมที่ทำไว้ไม่พ้นหรอกนะ แต่บุญที่เธอยกสร้อยเป็นสมบัติของแผ่นดินนั้น ก็ขอให้เธออนุโมทนาบุญเอาเถอะ หลังจากผ่านเหตุการณ์นั้นมาประมาณสองเดือนค่ะ พี่มะนาวก็โทรมาบอกเราว่า มีการหล่อพระใหม่ถวายวัด บนเขาทางใต้ พี่มะนาวก็ตั้งจิตบอกนางเจ้าของสร้อยว่า เอาไปใส่ในองค์พระให้แล้วนะ ขอให้เธอจงเป็นสุขด้วยบุญนี้ อันหนึ่ง เหตุการณ์การตายสามคนก่อนหน้าวิน เป็นการสมมุติการตาย เพราะว่าเนื่องจากเรื่องนี้มันเกิดมายาวนานมากก็เลยจำไม่ได้ว่าคนไหนตายแบบไหน ก็อาจจะมีเล่าสลับบ้าง จึงเป็นที่มาว่าต้องขอขมา หากเรื่องเล่านี้สลับไปมา ด้วยเหตุเพราะว่าเกิดมานานแล้ว ทั้งผีและคนรวมถึงคนที่เสียชีวิตก่อนหน้า สามคน ก่อนที่เราจะเจอวินค่ะ อี พี ที่สามสิบแปด จบลงแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่ อี พี ที่สามสิบเก้า สวัสดีค่ะ